คือจริงๆแล้วเนี่ยสัตว์ประจำชาติของไทยเนี่ยคือช้าง
ช้างครับ
แต่ว่าฝรั่งมันก็ชอบคิดว่าแบบเฮ้ยบ้านเราแม่งยังขี่ช้างอยู่เพราะว่าอะไรโปสเตอร์ที่เราโปรโมทไปทั่วโลกอ่ะ
อืม ครับ
เป็นการขี่ช้างไปเที่ยว แล้วแม่งโปสเตอร์เนี่ยก็เป็นการขี่ช้างไปนู่นไปนี่ถูกป่ะเออแล้วทีนี้เนี่ยมึงคิดดูนะถ้ามึงเป็นฝรั่งอ่ะ
ครับ อืม
มึงเชื่อไหมว่าแม่งบ้านเรายังขี่ช้าง
ผมว่าฝรั่งมันก็คงไม่ได้คิดอย่างนั้นปะวะมันก็พี่มันก็ต้องเคยดูหนังหนังที่มันเคยมาถ่ายที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวมึงนั่งแดกเหล้าอยู่อโศก
อ่า
ช้างแม่งเดินผ่านมึงคิดว่ามันจะขี่ป่ะช้างเหี้ยอะไรเดินผ่านอโศก
มันก็มี
ไอสัตว์แล้วแม่งช้างแม่งเดินเข้าอโศกเดินเข้าสีลมมึงเดินในเมืองอ่ะไอเหี้ยช้างเดินในเมืองอ่ะมึงคิดดูมึงโปรโมตตัวเองว่าช้างคือสัตว์ประจำชาติใช่กูเชื่อมึงเป็นสัตว์ประจำชาติมึง
อ่า
นั่งแดกเหล้าอยู่โอ้ช้างแล้วก็มีคนเดินมาให้อาหารช้างไหมครับ ให้อาหารช้างไหมครับ
อ่า
มึงใครเนี่ยลุงเป็นใครครับให้อาหารช้างไหมครับลุงอยู่ในมือลุงลุงไม่ให้วะมึงสนิทกับมันอีกถ้ากูจะป้อนอาหารช้างเอากูมียำมาม่ามันแดกปะล่ะ
อ่า
กูแดกเหล้าอยู่อ่ะไอ้เหี้ยเข้าใจป่ะมึงมึงแดกไส้กรอกอีสานไหมอ่ะเอาป่ะ มึงแดกป่ะมึงสนิทกับมัน มึงสนิทกับมันไอ้เหี้ยกูไม่ได้สนิทกูไม่รู้จักมันอ้าวเนี่ยมันหิวหรือมันปวดขี้อ่ะกูก็ไม่รู้ไงมึงเข้าใจป่ะตอนที่ไปสะเดาะเคราะห์ที่วัดมึงต้องแบบมีเหี้ยอะไรมามนแล้วก็สวดอับราฮาราซิฮาราไอ้เหี้ยเป็นชั่วโมงนี้กูลอดท้องช้างปุ๊บหายสวย
อ๋อ เอาเขาเขา
เหี้ยแม่งคือสัตว์ประจำชาติที่ Amazing ไอ้เหี้ยแม่งโคตร Amazing เลย
เอ้ยเขาถือว่านี่ไงช้างเนี่ยเป็นสัตว์มงคลสัตว์ศักดิ์สิทธิ์
อ่า ใช่
อ่าเพราะว่าอ่าพระพิฆเนศก็เสียนเป็นช้าง
อ่า
อ่าช้างนี่เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างหายากด้วยเพราะอยู่ในอยู่ในปงอยู่ในป่าตัวใหญ่สาไม่สามารถที่แบบเราจะมาเดินลอดได้ได้ง่าย
นี่แหละความเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์มึงคิดดูนะสัตว์ประจำชาติของอเมริกา
อ่าคือ
คืออะไรคือเหยี่ยวมึงถอนขนเหยี่ยวมึงโดนปรับแสน ยู เอส
จริงเหรอ
ใช่
แล้วผมลอดใต้ท้องเหยี่ยวได้ไหม
รอดไม่ได้ รอดไม่ได้มัน
อ๋อเหรอ
มันก้มโค้งงี้ไม่ได้
อ๋อ
มันก้มมันก้มโค้งไม่ได้อเมริกาสัตว์ประจำชาติเขาอะคือแค่ดึงขนเหยี่ยวเนี่ยมึงยังโดนโดนปรับเป็นแสน
ผมก็ทำไม
ยู เอส บ้านเราสัตว์ประจำชาติเป็นช้าง
ช้างอ่ะ
งาแม่งเป็นกำไล
ไม่แต่อันนี้เขาเขารณรงค์แล้วว่าไม่ควรเพราะว่ามันไม่ไม่ควรที่อย่างนั้นไง
กำไลขายไม่ได้แล้วเพราะว่าเขารณรงค์แล้ว
อ่า อ่า
แม่งเสือกดึงหางช้างมาสานเป็นแหวน
ไม่มีด้วยเหรอ
มี
หางช้างสามเป็นแหวนเหรอ
มี ใช่หางช้างสานเป็นแหวน
ไอ้เหี้ย แม่ง dark จังวะ
เออ
อ่า
สิ่งที่ทำให้เห็นเลยว่าช้างเนี่ยมันเป็นยุคเปลี่ยนผ่านของยุคทุกวันนี้
ยังไง
ช้างจะเป็นยุคอนาล็อกเข้าสู่ดิจิตอล
อืม
เออมึงเห็นไหมว่าทุกวันนี้เห็นช้างอยู่ในเมืองไหม
ไม่ค่อยเห็นละ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อย เพราะอะไรฮะ
เลิกผลิตซีดีช้างเข้าป่าเลยเห็นป่ะ เห็นป่ะ เพราะ ทำให้เห็นว่าเราเข้าสู่ยุคดิจิตอลอย่างเต็มตัวช้างเข้าป่าพอมึงเข้ายุคอนาล็อกมึงเคยเห็นแบบแผ่นแผ่นเสียงไวนิลไหมแผ่นสุรพลแม่งใหญ่มากอ่ะมึงเคยเห็นเขาเอามาแปะหางช้างป่ะ
เออว่ะไอ้เหี้ย
ไม่มี
แม่งก็แปะแผ่นซีดีนะ
แผ่นแผ่นซีดีอ่ะเทปคาราบาวมึงเคยเห็นใครเอามาห้อยหางช้างบ้างมีป่ะ
ไอ้สัส
<laughs> มีป่ะไม่มี
งั้น
ประเด็นคือแม่งพอซีดีเลิกผลิตเนี่ยช้างเข้าป่าทำให้เรารู้สึกว่านี่มันคือการเปลี่ยนผ่านเว้ย
อ่า
ช้างมันเป็นจุดผันแปรเว้ยเขาเข้าสู่ดิจิตอลแล้วเข้าป่าเลยเออก็เลยยัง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 คิดอยู่ว่าของเป็นนักสะสมเนี่ยยี่สิบปีเนี่ยมันเข้าวินเทจใช่ไหม
ครับ อ่า
ยี่สิบปีข้างหน้านักสะสมแม่งจะเอาซีดีมามาสะสมกันไหมแล้วสิ่งที่อยากรู้คือถ้ามาสะสมซีดีแล้วมึงต้องเลี้ยงช้างด้วยป่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ